สวัสดีสวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ยายจันหอมสิมาเฮ็ดกับข้าว กับข้าวยายจันหอมเฮ็ดมื้อนี้กะ แต่ว่าบ่ทันสุกเนาะจ้ะ ยายจันหอมใส่เบิ่งเด้อ อันนี้ก็แม่นอาหารว่างอยู่กะก็ยังเป็นยังก็ยังเป็นอาหารว่างอยู่เนาะจ้ะ เพราะว่า ยายจันหอมกะ ก็มีผักก็มีนมจีนจ้ะพี่น้อง อันนี้มันจานเป่าอยู่แต่อันนี้ก็แม่นถ้วยซอสเนาะ อันนี้ยายจันหอมเฮ็ดบ่ทันได้แล้วจ้ะพู้นแนวกินยายจันหอมอยู่พี่ พี่จะเบิ่งดูเฟีย ตัวบักใหญ่ ยายจันหอมยากเบิดมื้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยยายจันหอมก็ยุ่งอยู่เบิดมื้อมื้อนี้ <laughs> ยายจันหอมเฮ็ดกับข้าวเพราะว่ามื้อนี้มันเป็นมื้ออันมันเป็นมื้ออันมื้อพิเศษของเขาเนาะ มื้อพิเศษของประเทศนอร์เวย์เนาะจ้ะเพราะว่า เทศกาลกิน สมมติว่าผู้ใดอยากสิมีกินอยู่สองอย่างที่พิเศษบ้านเขาเลยนะจ้ะพี่น้องก็สิมีลำเนาะลำเนี่ยแบ้ตัวขาวๆนั่นน่ะพี่อันพี่น้องแบ้ตัวขาวๆนั่นแล้วก็กับไก่ย่วงเนาะจ้ะ ไก่ย่วงมันสิเป็นเป็นมันสิเป็นเทศกาลพิเศษของเขาเนาะบ้านอันนี้เขาเอิ้น påskeegg จ้ะพี่น้องเขาเอิ้น påskeegg påskeegg นี่ก็คือเป็น เป็นประเพณี ไก่นะ egg ก็เป็นไข่เนาะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเขาเจ้าบ่กินไข่ แต่ว่าเขาเจ้าก็กินอันไก่ย่วงเอ้ยลำเอ้ยจั่งซี้น่ะจ้ะแต่ว่าก็บ่แม่นเนื้อพวกพวกเนื้อสัตว์ตัวใหญ่อันไอ้งัวเนื้ออันนั้นเนาะจ้ะเพราะว่าเป็นของเขาแม่นบ่อือยายจันหอมก็ ยายจันหอมก็เฮ็ดกับข้าวแล้วจ้ะพี่น้องมาลุกคุกพุ่น ก็กำลังสิต้มอันนี้เนาะจ้ะกระทะคุณนายไก่จั่งซี้ล่ะอันนี้ก็สิแม่นก็สิเฮ็ดซอสเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ว่ายายจันหอมบ่ทันได้เฮ็ดซอสอืมยายจันหอมบ่ทันได้เฮ็ดซอสจ้ะ ยายจันหอมก็สิเริ่มเฮ็ดซอสเฮ็ดหยังแต่ว่ามื้อนี้ก็ บ่ทันได้ มีคลิปเนาะจ้ะพี่น้อง ฝนตกพี่น้องฝนก็ตกพอฝน อืมอากาศก็บ่ดีบ่ดีมื้อนี้แหม อืม มื้อมื้อพิเศษจั่งใดจั่งค่อยอากาศบ่ดี <laughs> ยายจันหอมก็สิมาเฮ็ด แนว กินพามาเฮ็ดแนวกินน่ะจ้ะพี่น้องพามาเฮ็ดแนวกินโอ้จะว่าแม่นหยังแหน่เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยมาละสะซ่ายายหยังเด้อ <laughs> สะซ่ายายหยังจ้ะพี่น้องสะไปเบิดแล้วเพราะเฮ็ดกับข้าวมันก็สะธรรมดาเนาะจ้ะทุกคน เออมันก็ต้องทำก็ต้องทำใจล่ะมันสะ <laughs> สะก็สั่งเออ ยายจันหอมก็ก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้จ้ามื้อนี้มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะยายจันหอมก็สิให้เบิ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มกินกับอันตัวนี้ล่ะจ้ะก็สิมีขนมจีนเนาะจ้ะมีขนมจีนขนมเส้นบ้านเฮาล่ะพี่น้องอันพี่ตีว่าอาจเอิ้นว่าขนมจีน <laughs> ล่ะผักเนาะจ้ะพี่น้องก็มีผักก็นั่นไปล่ะก็เฮ็ดไปพี่น้องเอ้ยเฮ็ดตามประเพณีเพิ่นไปเนาะบัดนี้ก็สิบ่แม่นสิบ่มีแต่มื้อนี้เด้มื้อนี้ก็แม่ไก่ฟามิเลียนมาเนาะจ้ะก็สิบ่มีแต่ตอนนี้เนาะจ้ะก็สิมีก็สิวันอาทิตย์อีกเด้เพราะว่าอยู่นี่เขาหยุดฮอดพู้นพี่น้องฮอดวันที่หนึ่งป่ะร้านคงร้านค้าอิหยังบ่เปิดเด้ทุกคนบ่เปิดอือร้านค้าก็บ่เปิดหม้องใดก็บ่เปิดจ้ะพี่น้องมื้อนี้เป็นคล้ายๆกับวันอาทิตย์ล่ะวันอาทิตย์บ้านนี้ปิดเบิดเลยจ้ะทุกคนพุไอ้ร้านคงร้านค้าก็บ่ก็บ่มีเด้จ้ะพี่น้องเพราะว่าเขาปิดหยุดกันเนาะเป็นหยุดก็คล้ายๆกับว่าคันแม่นบ้านเราสมมุติเนาะก็สิเป็นวันแรงงานไปซั้นล่ะจ้ะพี่น้องแต่ว่าอันนี้มันหั้นเป็นอั่นนั่นของเขาเนาะมื้อนี้ยายจันหอมก็สิม่วนสู่ฟังเด้อมื้อนี้ยายจันหอมก็สิพาม่วนอือม่วนสะอุกสะอุยละวันต่อไปมื้อนี้วันเถาะอืมก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังเดี๋ยวคันมันคันแม่นนั่นสุกแล้วแล้วยายจันหอมก็สิให้เบิ่งเนาะจ้ะคันมันสุกแล้วยายจันหอมก็สิให้เบิ่งว่าตัวใหญ่บ่พุ่นเด้พี่น้องตัวใหญ่บ่พุ่นน่ะถ้วยถ้วยอยู่พุ่นน่ะอืมผ่อนไฟจักหน่อยก่อนผ่อนไฟจักหน่อยก่อนจ้ะทุกคนยายจันหอมก็พามาเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะจ้ะพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งประเพณีอยู่พี่เนาะผู้ใดอยู่นี่คนคนไทยอยู่นี่ก็สิฮู้กันเบิดทุกคนน่ะจ้ะพี่น้องคนไทยอยู่นี่ก็สิฮู้เบิดทุกคนว่าประเพณีบ้านนี้มันแม่นมันแม่นอิหยังนั่นวะเบิ่งดูเบิ่งอากาศพี่น้องโอ้ยอากาศก็บ่ดีเหลือหายเบิ่งแหน่อากาศบ่ดีบ่ดีก็ที่เก่าเวลาเดิมนี่แหละจากที่หม่องมานั่งอยู่นี่ที่เก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมก็คือศรีธัญญาล่ะพี่น้อง <laughs> ยายจันหอมเพิ่มเติมก็จะเป็นศรีธัญญาตัวอือยายจันหอมก็นั่นไปก็สั่นเดี๋ยวอีกจักหน่อยลูกสาวมาก็จังค่อยสิมาให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะจ้ะว่าสิเฮ็ดจั่งใดกันมากินมากินข้าวนำยายจันหอมเด้อจ้ะเด้อมากินข้าวกับยายจันหอมยายจันหอมสิพากินข้าวแซ่บแซ่บมื้อนี้เนาะอืม